หมดเลย
อ่ะฝากด้วยนะคะ คืนนี้นะคะสองทุ่มนะคะ ต้องดูนะจริงๆ มันสนุกมากมันดีอ่ะเนอะมันดีเนอะมันดีจริงๆต้องดูนะคะขอร้องขอร้อง ป้าทำดีมากตอนเนี้ยคือคอมเมนต์มีแต่คนบอกว่าป้าทำดีมาก
ป้าหัวเรือไง หัวเรืออยู่นี่
เนี่ย
ไม่เผยยิ้มอีกแล้ว
ท้ายเรือแล้วกัน
อ๋อพี่ศิลป์พี่ศิลป์อ่ะป้ารู้สึกยังไงคะมีแฟนคลับ
ท้าย
เมื่อวันนี้พูดไม่ได้
มีงานมาเหรอป้า
ฝากด้วยนะคะ
ลืมเอาพัดเพิ่มมา
เรือพันปอมา
รีบจัด
อ่ะ คอสตาริกา watching มาอีกแล้วมาอีกแล้ว Do you know Superstar Thailand? Um, I would like to introduce her. ป้าจุก Yeah, she's
ไม่กล้ายิ้ม
main actress. Yeah, smile please. ยิ้มหน่อยค่ะ Smile please. เอออืมเนี่ย
ค่ะ
ครูได้ไหมคะ
แล้วก็ซ้อนอย่างเงี้ยค่ะ
มองอะไร
มอง
พี่เชียร์หันหน้ามาด้วยพี่เชียร์หันหน้าด้วย
แม่ เสียเขินเหนือนสั่นสั่นแก้มสั่นแก้มสั่นแก้มสั่น มาแล้ว เออ โอ้โห
จ้าดิ
โอเคป้าเสร็จแล้วขอบคุณทุกคนค่ะ อะไรเนาะ ค่ะไม่จูบลากันเหรอ
เดี๋ยวนะ
ไม่จูบไม่จูบลากันเหรอ
ไปป้าตามไปเราจะตามไปโปสเตอร์มันจะเก็บไปแล้วว่า ขอได้ไหมคะ
ปิดไหนวะ ของเราเสียเปรียบว่ะ ปุ้ยอยู่ไหนอะ ปุ้ย แมมแมมอยู่ไหนอะ นี่ของไม่ เห็นนึกว่าถึงนึกว่ามีจะไปให้ไปไป
เฮ้
ไปด้วยกันมาบ้านใกล้กัน
โอ้ย thank you
มังกรไปไหนวะ
ไปแบบ ให้ป้าใช่
บอกนะ